จ้าทุกคน สวัสดีวันที่ 11 กรกฎาคมจ้า วันนี้สตางค์ก็มาเอารถสีข้าว รถนวดข้าวเด้อ
จอด
ดู
จมดิน
สภาพรถตอนนี้จ้ะ โอ้
เราก็
ดูสภาพรถเลย
ผู้ใดอยากได้สั่งเอาเด้อเนี่ยใน TikTok ยี่ห้อยังบุเขียวนี่ล่ะ
ล้อยาง
ยิ้มซื้อมาละมั้ง
ไป
แพงอยู่
อ่อนลมไปมากเลย นี่จ้ะ
ราคาอยู่ครับตัวนี้
เดี๋ยวสตางค์จะเดินดู
2,000 กว่าหรือ 3,000นี่แหละประมาณ
ให้ดูรอบๆเนาะ
เพื่อผู้ใดอยาก
กำลังหาวิธีเอาออกอยู่จ้ะ
หาไว้ใส่ติดรถครับเอาไว้ใส่อยู่
สภาพรถ สวยอยู่เด้อ เดิมอยู่เด้ นี่จ้ะ สภาพรถ ข้างหน้าสวยจ้า เดี๋ยวจะให้ดูรอบคัน แฟนกำลังเติมลมรถจ้ะ ลมรถอ่อนมาก
ผู้ใดมีรับซื้อได้ครับรถสีเขา
ใครจะขายเด้อโทรหาสตางค์ได้จ้ะ รับซื้ออยู่ รับซื้อทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลย ทั้งซื้อแล้วก็ขายจ้า ใครมีโทรหาสตางค์ได้เลย นี่จ้ะ นี่เด้อสภาพรถขาวๆเนาะ เป็นรถ6ล้อจ้ะ นี่ ล้อหลังก็เป ตอนนี้แฟนกำลังเติมลมรถ กำลังเดินเติมลมรถ รอบคันจ้ะ นี่แหละสภาพรถรวมๆเนาะ
ปั๊มลมน้อยครับผมใส่แบตเตอรี่ 12 โวลต์
นี่จ้า เดี๋ยวสตางค์จะพาไปดูเครื่อง ว่ามันเป็นเครื่องอะไรเนาะ ให้ดูคร่าวๆก่อน บอกคร่าวๆก่อน เพราะว่ารถจอดนานจ้ะ
ปีสูงอายุสูงยังมาสนใจ
นี่เด้อเครื่องรถน่ะ
หาอยู่ครับกำลังขึ้น
อีซูซุจ้า เดี๋ยวให้ดู
เดี๋ยวต้องหารถน้ำมันขึ้น
เป็นเครื่องเดี๋ยวขึ้นให้ดูก่อนเด้อ เป็นเครื่องอีซูซุจ้า เดี๋ยวจะถามแฟนให้ว่าเครื่องกี่แรงโทร
ร้อยแรง
ฮะ
ร้อยแรง
เครื่องอีซูซุ100แรงจ้า
CBB1
4BB1 รหัสเนาะ นี่จ้ะ
ร้อยแรงฝาดำ
สภาพ คร่าวๆนี่เด้อสตางค์ให้ดูก่อน กำลังจะพากันเอากลับบ้านจ้า ถึงบ้านแล้วจะมีราคาให้เด้อ ใครสนใจโทรมาได้จ้า ใครจะซื้อจะขายโทรหาสตางค์ได้เด้อ เบอร์โทร 0885324575 จ้ะ
ไทยสิงห์ยนต์
ร้านตั้งอยู่ที่บ้านนาด่าน ตำบลนาด่าน อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำพูจ้า สำหรับวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้จ้า ขอบคุณจ้า เดี๋ยวมีรายการเข้ามาใหม่ เดี๋ยวตั้ง จ้าให้ดูเนาะ ขอบคุณจ้า